สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับมาตาเวิลด์นะคะ วันนี้เราจะมาชมบรรยากาศทะเลวันฝนตก ก็จะชื้นๆเหงาๆ นิดนึง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ฟ้าก็จะอึมครึมอึมครึมหน่อย ก็ มีฝนปรอยๆ จะมองไม่ค่อยเห็นฝนเท่าไหร่ แต่เนี้ยเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ฟ้าก็จะครึ้ม เมฆก็จะ ชึมๆดำๆ พร้อมที่จะฝนตกตลอดเวลา เนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะสว่างกว่านิดนึง นี่ก็ เป็นบรรยากาศโดยรวม อันนี้ก็เป็นทะเลพัทยานะคะ บรรยากาศวิวสวยๆ มีนก ท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะตอนนี้ ที่เราเห็นไกลๆตรงนู้น ก็ น่าจะเป็นนิคมอะไรสักอย่าง นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เอาบรรยากาศทะเล ตอน ฝน ครึ้มๆ ตอนเย็นๆมาฝาก ค่ะที่เห็นไปก็เป็นบรรยากาศทะเลตอนเย็นๆฝนครึ้มๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากกันก็ ดู ชิลๆสบายๆดียังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย